คุณปาร์เกอร์ผู้ดูแลบ้านเด็กกำพร้าเดินไปรอบห้องอาหาร เด็กทุกคนเรียกเขาว่าอึ่งอ่างขี้โมโห เพราะว่าพอเขาโกรธเขาก็จะพองแก้มกลมจนดูใหญ่แล้วก็กลมมากๆ และเขาโกรธบ่อยทีเดียว โดยเฉพาะโกรธฉัน ลอร่ากาเซียออกมานะอย่าตัวดี รู้นะว่าอยู่เนี่ย ฉันออกมาจากที่ซ่อนหลังเขาออกไป ไงฉันลอร่ายายตัวดีที่เขาตามหา <laughs> ฉันอายุ14แต่ฉันดูไม่เกิน10ขวบ แม้จะตัวเล็ก แต่ก็เป็นตัวแสบขาใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะว่าส่วนสูงของฉัน ฉันซ่อนในที่เล็กๆ อย่างในหม้อได้สบาย กดปุ่มไลค์เลยค่ะ แล้วจะเล่าว่าทำอะไรมา ฉันเติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้า แล้วก็ไม่รู้เรื่องของพ่อแม่ตัวเองเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเด็กคนอื่นๆที่นี่ก็เป็นครอบครัว ฉันเหมือนเป็นหัวหน้าของพวกเขา ครูและหัวหน้าบ้านเด็กกำพร้าทนฉันไม่ไหว เพราะว่าฉันช่วยคนที่ลำบากแล้วก็ทำให้เพื่อนมีความสุข ยกตัวอย่างนะ วันหนึ่งฉันขโมยรูปภาพโง่ๆจากห้องออฟฟิศคุณปาร์เกอร์ แล้วก็เอาไปแลกเป็นไอศกรีมมาให้ทุกคน มากินเลยทุกคนก่อนจะละลาย ทุกคนเรียกว่าตัวปัญหาหัวใจยิ่งใหญ่ ฉันยังเป็นเพื่อนกับกลุ่มนักดนตรีพเนจรจากบ้านเกิดฉัน อาร์เจนตินา เวลาพวกเขาต้องการที่พักค้างคืน ฉันก็จะแอบพาพวกเขาเข้าบ้านเด็กกำพร้า แน่นอนว่าครูฉันไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ วันหนึ่งฉันเอาอาหารมาจากห้องอาหาร แล้วก็อยากเอาไปให้ครอบครัวที่ฉันเป็นเพื่อนด้วย พวกเขาเป็นคนดี แต่แทบไม่มีเงินพอซื้อขนมให้ลูกๆเลย แต่ว่าคุณปาร์เกอร์ก็จับได้ และฉันก็ต้องไปซ่อนในหม้อ ทันทีที่เขาออกไป ฉันก็หยิบกระเป๋าปีนออกหน้าต่างแล้วก็ไปบ้านโรเจอร์ พวกเด็กๆกอดฉันดีใจใหญ่ ลอร่านี่นะ พี่เอาของอร่อยมาให้แล้ว กินได้เลยนะพ่อหนุ่มน้อย คุณแม่พวกเขาถอนหายใจเศร้า และบอกว่าไม่สบายใจที่รับอาหารเพื่อเด็กกำพร้าแบบนี้ ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ยังไงพวกผู้ดูแลก็ขโมยไปอยู่ดี เขาขี้โกงเอาทรัพย์สินของบ้านเด็กกำพร้าไปขายเพื่อซื้อเสื้อผ้าแล้วก็รูปภาพโง่ๆ คุณนายโรเจอร์ทำพาสต้าแสนอร่อยให้ทุกคนกิน อร่อยจังเลยอะถ้าคุณเปิดร้านอาหารต้องรวยแน่นอน ขอบคุณจ้าลอร่า หนูจิตใจดีมากเลย พอกลับไปที่บ้านเด็กกำพร้าก็โดนดุอีกแล้ว ฉันชินแล้วล่ะ แต่เด็กคนอื่นที่ช่วยฉันดันโดนลงโทษไปด้วย นั่นทำให้ฉันเดือดมาก ฉันเลยแต่งเพลงแสบๆ เกี่ยวกับคุณปาร์เกอร์เพื่อเอาคืน แล้วก็ร้องต่อหน้ากล้อง จะว่าไปเสียงฉันเพราะอยู่นะคะ คุณว่ายังไงบ้างล่ะ สถานสงเคราะห์มีอึ่งขี้ยั่วคอยควบคุมเราไว้อยู่ เขาขี้โกงใจคดจนร้องหู ใจแคบใจดำและลงโทษเรา ร้องตามเลยถ้าเกิดคิดเช่นกัน เพื่อนๆกับฉันอัพลง YouTube แล้วมันก็ดังเปรี้ยง ทุกคนเริ่มพูดถึงบ้านเด็กกำพร้าของเรา แล้วก็ไปจี้ถามคุณปาร์เกอร์ เขาพยายามปิดข่าวเอาไว้ แต่ก็แค่แป๊บๆ ระหว่างนั้นฉันก็งานเข้าหนักเลย ตั้งแต่นั้นมาพวกผู้ใหญ่ก็ทำทุกอย่างเพื่อทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ยากขึ้น พวกเขาลงโทษฉันทุกวัน ให้ฉันล้างจานของเด็กคนอื่น แล้วก็ทำความสะอาดแทนทุกคนด้วย แป๊บๆฉันก็เพลียขึ้นมา แล้วก็รู้ว่าพวกเขาไม่รามือง่ายๆ ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะหนี แต่ว่าเธอไม่มีที่ไปนะ ฉันยอมอยู่ข้างถนนแล้วก็เป็นนักดนตรีพเนจรดีกว่าทนเรื่องแบบนี้ต่อนะฉันกำลังบอกลาเพื่อนๆ แต่ก็มีคนเข้ามาพร้อมกับบอดี้การ์ดว้าวนี่มันนักร้องดังชื่อซามันท่านี่ เธออยู่ไหนนะหนูคนเก่งคนนั้นอยู่ที่ไหนเหรอ พอเห็นฉันเธอก็เข้ามากอด ระวังหน่อย ตัวคุณมีแต่กากเพชร นี่ตามหาหนูอยู่อย่างนั้นเหรอ เธอเห็นวิดีโอของฉัน ชอบหน้าตาแล้วก็การร้องของฉัน เพราะงั้นดาราดาวก็เลยมาอุปการะฉัน ชีวิตหนูจะเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆทุกคนอิจฉาฉันกันใหญ่ ครูร้องไห้ดีใจใหญ่ตอนที่รู้ว่าฉันจะไปแล้ว ฉันไม่มั่นใจว่าซาแมนธาจะเหมาะเป็นแม่ แต่ฉันก็ยินดีไปกับเธอเพื่อไปจากที่นี่ ฉันย้ายไปอยู่ที่คฤหาสน์โออามันใหญ่มากจนฉันจะต้องใช้สกูตเตอร์เพื่อไปรอบบ้านเลย อยู่ที่นั่นสนุกมาก ฉันมีห้องส่วนตัวแล้วก็ขนมมากมาย พอถมสระได้เลย แต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบก็คือแม่ใหม่ ชอบซื้อเสื้อผ้าให้เราเหมือนกันน่ะ อีฉันเกลียดเลื่อมแล้วก็ชุดกระโปรงมาก หนูดูสวยมากเลยจ้ะ เหมือนพี่น้องกันเลยนะ เราดูเหมือนกันมากๆเลยค่ะ ทั้งผมเราตารอยยิ้ม แต่ว่าเราก็เหมือนกันแค่นั้นแหละ สมาธาเป็นคนที่ยโสได้เหลือเชื่อมาก เธอทำให้ชีวิตของพวกสาวใช้เหมือนกับตกนรก แล้วก็อาละวาดในเรื่องหยุมหยิม ฉันขอน้ำใส่น้ำแข็ง2 ก้อน ทำไมในแก้วถึงมี3ยะ ไปเอามาใหม่เลยไป ใช่ เงินทองและชื่อเสียงทำเธอเป็นได้ขนาดนี้เลยซาแมนธาทำเหมือนฉันเป็นหมาเลี้ยง เธอลากฉันไปปาร์ตี้ ถ่ายรูปแล้วก็สัมภาษณ์ และเอาฉันไปอวดเหมือนกับฉันเป็นอุปกรณ์ราคาแพง ทุกคนเอาแต่หยิกแก้มฉันและบอกว่าพวกเราเหมือนกันมากขนาดไหน หุยลอร่าน่ารักที่สุดเลยอะใจเย็นค่ะคุณ หนูไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ ลอร่าพูดดีๆหน่อยสิ หนูไม่ได้อยู่บ้านเด็กกำพร้าแล้ว อย่าลืมสถานะใหม่ของหนูสิ สิ่งที่เธอแคร์ก็มีแต่สถานะ ฉันไม่อยากมีเอี่ยวกับโลกสุดอลังการของเธอนะ แต่ฉันไม่มีตัวเลือกนัก วันหนึ่งแม่บุญธรรมก็ลากฉันไปที่สตูดิโออัดเสียง และพาไปรู้จักกับโปรดิวเซอร์แม็กซ์ ฉันก็ทำให้เขาประทับใจ สแมนธาการรับเด็กมาเป็นไอเดียดีเลยนะ เรตติ้งของคุณพุ่งทะยานเพราะว่าเด็กคนนี้ แต่ก็พยายามอย่าก่อเรื่องอีกล่ะ ปรากฏว่าเธอชอบก่อเรื่องดราม่ามากมาย เธอทำคอนเสิร์ตติดขัดตวาดใส่ปาปารัสซี่ แล้วก็เรียกค่าตัวแพงหูฉี่ การงานของเธอเจอปัญหาแต่สแมนธาก็ไม่แคร์ แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น ชีวิตใหม่ของฉันก็มีข้อดี ยกตัวอย่างนะ ตอนนี้ฉันมีโอกาสช่วยเพื่อนเยอะมาก ฉันเอาเสื้อผ้าเก่าของแม่ไปให้บ้านเด็กกำพร้า เครื่องเพชรแล้วก็เงินวางเกลื่อนอยู่เต็มบ้านเลย สแมนธาไม่ค่อยใส่ใจดูแล ฉันก็เลยเอาไปให้บ้านโรเจอร์แล้วก็เพื่อนนักดนตรี วันหนึ่งสแมนธาก็ทำเกินไป แม็กซ์พาเราไปที่งานประกาศรางวัล Music Award แต่เธอไม่ยอมลงจากลิมูซีนจนกว่าจะมีพรม จะมีเลื่อมทองโรยทั่ว สแมนธาคุณกำลังทำลายตัวเอง ตอนนี้ความนิยมก็ร่วงแล้วไม่ใช่เวลามาเอาแต่ใจหรอกนะ แฟนๆรออยู่เธอหน้าบูดแล้วก็เริ่มงอแง ฉันไม่สนแฟนๆหรอก ฉันเป็นดารา พวกเขาต้องรอฉันกลางสายฝนทั้งคืนถ้าฉันอยากให้รอน่ะ อุ๊ยโชคไม่ดีนักที่ในตอนนั้น คนขับรถลิมูซีนเปิดประตูรถพอดี และแฟนๆก็ได้ยินคำพูดของเธอหมด พวกเขาไม่ชอบสิ่งที่สแมนธาพูดถึงพวกเขา และเธอก็โดนโห่ วันถัดมาเธอก็ออกไปถ่ายภาพ และฉันก็อยู่ที่คฤหาสน์ ฉันไม่ชอบอยู่คนเดียวท่ามกลางความหรูหราแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจจัดปาร์ตี้ให้เพื่อนๆ ชวนเพื่อนที่บ้านเด็กกำพร้า นักดนตรีแล้วก็คุณโรเจอร์พร้อมกับลูกๆมาหา พวกเรากินพิซซ่าแล้วก็ดูหนังกัน ทุกคนกำลังสนุก จากนั้นคุณนายโรเจอร์ก็ให้สเวตเตอร์ที่ถักเอง ใส่ให้หัวใจกล้าหาญของหนูอบอุ่นนะ รู้ไหมว่าหนูช่วยเราขนาดไหนเนี่ย เธอบอกว่าใช้เครื่องเพชรที่ฉันให้มาเพื่อเปิดร้านอาหารเล็กๆอบอุ่นขึ้น ตอนนี้พวกเขามีโอกาสหลุดพ้นจากความจนแล้ว ทุกคนกอดฉันและขอบคุณฉันในเย็นนั้น ฉันมีความสุขมากจนเกือบร้องไห้เลยค่ะ แต่แล้วราชินีใจร้ายก็กลับมาปราสาท อุ๊ย ทำไมถึงมีขยะอยู่ในคฤหาสน์ฉันกันฮะ ซาแมนธาโวยใหญ่เหมือนกับโดนผึ้งป่าต่อยเลย ฉันพยายามบอกเธอว่าทุกอย่างโอเคดี หนูก็แค่เศร้าแล้วก็เรียกเพื่อนมาบ้าน แบบนี้ฉันก็ต้องยิ่งฉีดยากำจัดแมลงทั้งบ้านแล้ว ฉันขอสั่งห้ามเธอคุยกับเขาอีกนะ ซาแมนธากระทืบเท้าแล้วก็สั่งให้ยามพาแขกของฉันออกไป จากนั้นเธอก็แย่งสเวตเตอร์ไปจากมือฉัน แล้วก็ให้ทิ้งลงชักโครก อะไรเข้าสิงล่ะเนี่ย ฉันหงุดหงิดมากๆ แล้วเราทะเลาะกันจริงจังครั้งแรก คุณนี่มันสุดทนเลยอะเป็นดาราก็ไม่มีสิทธิ์มาทำกับคนอื่นแบบนี้นะ ฉันไม่เคยเจอใครอกตัญญูอย่างเธอเลย ฉันให้เธอทุกอย่าง แต่เธอกลับไปสุงสิงกับพวกขอทานแต่งตัวโทรมๆ ฉันโมโหมากแล้วก็กลับห้องตัวเอง แต่ก่อนไปก็ขอปัดรางวัลของเธอลงจากฉันหน่อย ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วก็ไม่อยากกลับบ้านเด็กกำพร้า แต่ก็ไม่อยากทนซาแมนธาด้วย มันไม่ใช่นิสัยของฉันเลย ก็ฉันก็เลยตัดสินใจกลับไปทำตามแผนเดิม คือการหนีไป และเป็นนักดนตรีข้างถนน ฉันโยนของทุกอย่างลงกระเป๋าเป้ แต่ก็ได้ยินเสียงซาแมนธาร้องไห้ในโถงทางเดิน ตอนแรกนั่นทำฉันยิ้มเลย อะไรอะเจ้าแม่ดราม่าทำเล็บหักเหรอ แต่ไม่นานเธอก็เริ่มสะอื้นดังขึ้น ฉันทนไม่ไหวก็เลยออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอฉันออกมาดู ฉันก็เจอซาแมนธานั่งอยู่บนพื้นกำลังไถมือถือทั้งน้ำตาอยู่ ปรากฏว่าพฤติกรรมของเธอที่งาน Music Award กลายเป็นข่าวใหญ่โตเลย แฟนๆโมโหเพราะว่าพฤติกรรมไอดอลที่ชอบ และพากันบอยคอตเธอ คอนเสิร์ตของซาแมนธาโดนยกเลิก และเธอก็โดนสปอนเซอร์ยกเลิกสัญญาด้วย ก็แค่กรรมตามสนองนั่นแหละโธ่ลอร่า ฉันขอโทษที่รุนแรงเกินไป ฉันเสียใจมาก แม็กซ์บอกว่าเหนื่อยกับพฤติกรรมฉันแล้ว และจะไม่ทำงานกับฉันอีก ฉันเศร้ามากจริงๆนะ แน่นอนว่าเธอทำตัวเอง แต่ทำไมไม่รู้ ฉันรู้สึกสงสารเธอนะ ฉันก็เลยตัดสินใจอยู่ด้วยในระหว่างที่เธอกำลังลำบาก คุณก็รู้จักหนูพยายามช่วยทุกคนเสมอซาแมนธาต้องไล่พนักงานทุกคนออกเพราะว่าเธอไม่มีรายได้ ปรากฏว่าเธอช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยล่ะค่ะ เธอชงกาแฟหรือว่าจัดเตียงไม่ได้เลยถ้าฉันไม่ช่วย ฉันต้องสอนเธอทุกอย่าง ไม่เห็นเข้าใจเลยอะฉันพยายามทำไข่คน แต่มันดูไม่ใช่เลยเนี่ย โอ๊ย คุณจะต้องตอกไข่ก่อนเอาใส่กระทะสิคะ เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันยากจังเลยอะเธอช่วยตัวเองไม่ได้ยิ่งกว่าทารกอีกซาแมนธาขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมแล้วก็เครื่องเพชรเพื่อจ่ายค่าต่างๆ แต่ว่าไม่นานเงินเราก็หมด อาชีพเธอดิ่งลงเหวแรงยิ่งกว่าดินถล่มอีกค่ะ พวกแอนตี้ไม่ยอมรามือและไม่นานนักซาแมนธาก็ไม่เหลือทั้งชื่อเสียงหรือว่าเงินทองอีก ที่แย่หนักก็คือไม่นานเราก็ต้องเสียบ้านไป และต้องนอนข้างถนน เห็นแอ่งนั่นไหมคิดว่าฝนตกเหรอ เปล่านั่นน้ำตาของซาแมนธาเธอรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยไหว ฉันเสียทุกอย่างเลย แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะเลิกร้องไห้ก่อนเถอะหนูหนูหูฮึบค่ะเรามีหวังเสมอแหละ เธอใจเย็นแล้วก็บอกว่าคิดอะไรออกแล้วจากนั้นเธอก็ลากฉันไปที่บ้านของอดีตสาวใช้และสั่งเธอให้เราเข้าพักแน่นอนว่าเธออึ้งไปเพราะว่าความกล้าดีของซาแมนธาและบอกให้เรากลับไปแม่บุญธรรมฉันงงสุดๆเลยเอาจริงดินี่คุณใจดีกับคนอื่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันใครเขาจะช่วยคุณฮะไม่นานฟ้าก็มืดแต่เรายังไม่มีที่นอนก็เลยโทรหาเพื่อนที่บ้านเด็กกำพร้าและพวกเขาช่วยหลอกล่อยามซาแมนธากับฉันก็เลยแอบเข้าไปได้ เราปูเบาะเป่าลมกันในห้องส่วนกลางและเพื่อนๆก็เอาของกินมาให้ตอนแรกอดีตดาราเอาแต่บ่นฉันอยากได้ห้องสวีทพร้อมกับอ่างจากุซซี่และก็สเต็กแซลมอนนี่นาแต่แล้วเธอก็เห็นว่าเด็กๆอยู่กันลำบากขนาดไหนราชินีน้ำแข็งรู้แล้วว่าพวกเขาแบ่งให้ทั้งที่ตัวเองก็แทบจะไม่มีเธอก็เลยใจอ่อนลงโถทุกคนขอโทษที่เรียกว่าขยะนะพวกเธอเป็นนางฟ้าชัดๆเลยคืนนั้นเราสองคนนอนไม่หลับเลยและมีโอกาสได้คุยเปิดใจกันเป็นครั้งแรกซาแมนธาบอกว่าเธอโตมาอดอยากแต่ทันทีที่เธอชีวิตดีเงินก็ทำเธอเปลี่ยนไปฉันละอายใจกับสิ่งที่ทำมากนะทำไมฉันถึงอวดดีแล้วก็ใจร้ายขนาดนั้นกันนะจากนั้นเธอก็ถามว่าทำไมสภาพที่บ้านเด็กกำพร้าถึงแย่แบบนี้ฉันเล่าว่ามันเป็นเพราะว่าผู้ดูแลขี้โกงและทุกคนรู้ว่าเขาขโมยเงินส่วนของเด็กๆที่เขาต้องเป็นคนดูแลไปซะเองไอ้แมงกุจินั่นควรติดคุกไปซะเราคุยกันจนถึงเช้าแล้วก็นอนกอดกันหลับไป ซาแมนธาน่ารักดีตอนที่เธอไม่ทำตัวเรื่องเยอะเช้าวันถัดมาเราตัดสินใจว่าเธอต้องหางานทำโชคดีที่ฉันรู้ว่าคุณโรเจอร์กำลังหาคนล้างจานอยู่เธอจ้างซาแมนธาทันทีและให้เราค้างด้วยทุกครั้งที่ฉันว่างฉันก็จะแสดงข้างถนนกับเพื่อนนักดนตรีคนผ่านไปมาก็ให้เศษตังค์ไม่นานซาแมนธากับฉันก็เก็บเงินมากพอแล้วก็เช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆได้เราเชิญเพื่อนๆมาปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่กันแม่บุญธรรมของฉันอบพายด้วยนะ เอาจริงๆนะหน้าตาเหมือนหินมากเลยแต่เธอก็พยายามสุดๆเลยล่ะ ขอโทษนะที่ฉันหยาบคายกับพวกเธอน่ะทุกคนเป็นคนดีมากเลยลอร่าเธอช่วยชีวิตฉันเอาไว้เลยนะรักเธอนะหนูก็รักเหมือนกันค่ะคุณแม่เธอดูซึ้งใจมากในตอนที่กอดฉันตอนที่เราเสียเงินไปเราก็ได้สิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้นมาครอบครัวที่แท้จริง ตอนนี้เราอยู่กันอย่างสมถะแต่ก็มีความสุขฉันรักการร้องเพลงและดูจะทำได้ดีเลยคนผ่านไปมาหยุดฟังพวกเราเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งก็เห็นคนหน้าคุ้นในหมู่ผู้ชมแม็กซ์นั่นเองอดีตโปรดิวเซอร์ของแม่เขาเองก็จำฉันได้ลอร่าไม่รู้เลยว่าเธอร้องเพลงได้ดีใจที่เจอนะซาแมนธาล่ะ ฉันเล่าทุกอย่างที่เราต้องเผชิญหลังจากแม่เสียความนิยมไปแล้วก็พูดอย่างภูมิใจว่าท่านเปลี่ยนไปไม่ใช่คนอวดดีแล้วแม็กซ์ดีใจที่พวกเราเป็นครอบครัวจริงๆกันได้แบบนี้ฉันต้องแปลกใจที่เขาชวนฉันไปสตูดิโอเธอเป็นดาราจริงๆได้นะฉันช่วยปั้นเธอได้เขาเสนองามๆแบบนี้ปฏิเสธไปก็ถือว่าโง่แล้วฉันตกลงแน่นอนไม่นานฉันก็อัดอัลบั้มแรกกับเพื่อนนักดนตรีมันฮิตมากเลย และสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเราฉันมีแฟนๆแล้วก็รวยขึ้นมาสแมนธากับฉันซื้อบ้านดีๆอยู่แต่ว่าฉันก็ไม่หลงในชื่อเสียงฉันยังถ่อมตัวแล้วก็ช่วยเพื่อนๆอยู่วันหนึ่งฉันถามแม่ว่าอยากแสดงอีกไหมแต่เธอตอบว่าไม่ ฉันก็ไปคิดดูแล้วนะ และฉันอยากทำเรื่องที่สำคัญจริง ๆ มากกว่า ปรากฏว่าเธอไปรวบรวมเอกสารแล้วก็ลายเซ็นเพื่อปลดคุณปาร์เกอร์ เพราะว่าเธอคุณอึ่งอ่างขี้โมโหก็เลยติดคุกสักทีค่ะ แม่ฉันเป็นหัวหน้าบ้านเด็กกำพร้าคนใหม่ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากๆเลยค่ะ เธอทำหลายอย่างเพื่อเด็กๆ และทุกคนก็รักเธอ เราสลับกันแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นดารา ส่วนแม่ก็ทำงานการกุศล แต่สิ่งสำคัญคือเราสนิทกันค่ะ ตอนสุดสัปดาห์เราไปที่ร้านอาหารของคุณนายโรเจอร์กัน กินพาสต้าได้ตามสบายเลยค่ะ สแมนธาบอกว่าเธอก็เอาของอร่อยมาเหมือนกัน แล้วก็วางจานพิซซ่าไม่ไหม้บนโต๊ะ ค่ะ แม้ฉันยังทำอาหารไม่เก่งเหมือนเคยอะ <laughs> แต่ฉันก็รักเธอนะ คุณทำความดีครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย